เอาละครับ วันนี้เราจะมาไต่หอคอย สาม ด่านสุดท้ายที่เหลือนะ คือด่านที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราผ่านด่านที่เขาว่าหินโหดเหี้ยมที่สุดมาแล้วนะครับ ด่านที่ สี่สิบหก นะ สี่สิบเจ็ด ผมลองเล่นแล้วนะครับ โหดไม่เท่ากับ สี่สิบหก นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครผ่าน สี่สิบหก ได้เนี่ย สี่สิบเจ็ด เนี่ยไม่เป็นปัญหาเลย จากนั้นเดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะว่า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เป็นยังไงนะครับ เงื่อนไขของมันก็คือให้จัด ranger ที่เป็นสายพลังลงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ห้ามศัตรูข้ามเส้นมา ห้า ครั้ง แล้วก็ห้ามตาย ห้า ครั้งนะ เป้าหมายของเราจริงๆคือเอาให้ผ่านด่านไปก่อนนะครับ ส่วนเคลียร์หมดไม่หมดเนี่ย ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ผมจะเล่นแค่ ห้า ตัวเท่านั้น ดังนั้นตัวอื่นเนี่ยเอาออกไปก่อน ห้า ตัวที่มีแต่สายพลังใช่ไหม เอาตัวนี้ออกไปนะครับ นี่ สาม ตัวนี้สายพลังหมดแล้ว จากนั้นเวลาเลือกก็เลือกอย่างนี้นะครับ สายพลัง อ่า เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นตัวดันเฉยๆนะ ไม่มี damage นะครับ เลื่อนไป เอเลนก็น่าสนใจนะ ริมูรุดีกว่านะครับ ริมูรุน่าสนใจมาก ผลักกระเด็นถอยหลัง มีฮิวเลือดด้วยนะ ไปต่อนะครับ มีบาวไฟ บาวไฟไม่ได้จัดอุปกรณ์ลงมานะครับ โดรอนโจ อ่า โอเค ใช้เป็นตัวนี้ละกัน มูลนักเรียนวัยต่อต้าน ปุ๊บ มูลเบสบอลของเรานี้เองนะครับ ห้าสิ่งนี้ ไปเจอกันที่ด่าน สี่สิบแปด เลยครับ มา น่าจะผ่านแหละ แต่เดี๋ยวดูความโหดให้นะ ว่าความโหดมันเป็นยังไงนะครับ อืม ตอนนี้เรามีตัวเพิ่มตีเร็วตีแรงแล้วนะ คิดว่าไม่โหดนะครับ ด่านนี้ปกติเลยอะ ใช้มูนเบสบอลเป็นตัวเพิ่มบัฟอมตะตีเร็วตีแรง นี่เห็นไหม ไม่เท่าไหร่นะจริงๆ นี่ผมหยุดกดแล้วนะครับเนี่ย อ่ะ เอามาไปอีกตัว คิดว่าไหวอยู่นะครับ ดัดไป ริมูรุไป อ่ะ โอเค ด่านนี้ปกติเลยทุกคน เล่นได้ปกตินะ ไม่เป็นปัญหา ไม่รู้สึกถึงความยากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อ โอ้ ให้แปดดาวอัลต้ามาด้วยนะ ด่านนี้เขาบอกว่าให้ใช้เฉพาะว่องไวนะครับ แจกกบชมพู ให้ใช้เฉพาะว่องไว เหมือนเดิม ห้ามข้าม ห้ามข้ามเส้นมาห้าครั้ง แล้วก็ห้ามตายห้าครั้ง ว่องไวของเรามีเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะครับ ว่องไว เริ่มจากแสงมืดก่อน อ่ะ แสงมืดว่องไวเหรอ พวกนี้ก็ดี ว่อง อ้าว ผิด ว่องไวนะครับ ปุ๊บ นี่ โอ้ ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะทุกคน ตัวนี้อ่ะ เอาลงไปนะครับ เป็นตัวเอก เอ็ดเวิร์ดแสง ไม่เท่าไหร่มั้งอ่ะลงไปก่อนแล้วกัน ว่องไว แล้วก็ไม่เอาแสงมืดนะ ซากุระก็ดี เอาลงไปก่อน เอลซ่าก็ดี เอลิสยิ่งดี เลื่อนไปเรื่อยๆ มันมีชินจังนะครับ ชินจังนี่ดีมาก เอาแทนเจ้าเอ็ดเวิร์ดแสงละกัน โอเค ประมาณนี้นะ ใช้มูนเยลลี่นะครับ มูนเยลลี่มันเป็นตัวใหม่แถมเป็นสายว่องไวอีกต่างหาก เดี๋ยวเราจะมาดูความโหดหินเหี้ยมกันนะครับ ของด่านนี้ว่ามีไหมนะ อ่า เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยครับ ซากุระติดความสามารถ hyper ด้วย ข้ามเส้นมาแล้วข้ามมาอย่างไว โอ้ ด่านบนทำอะไรกันอยู่ โอ้โห ด่านบนทำอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับ อ่ะ กดรัวๆมาแล้ว แต่ตัวเรายังไม่ตายนะ ไว้ค่อยซ่อมแล้วกัน ไว้ค่อยซ่อม ด่านนี้เท่าที่ดูนะครับ คือ ด่านนี้เนี่ย โหดกว่าด่านที่แล้ว โหดกว่าด่านที่แล้ว ด่านที่แล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ ด่านนี้โหดกว่าด่านที่แล้วพอสมควร แต่ตัวเรายังไม่ตายเลยนะ อ่ะ จัดไป อีกไม่กี่ดอกนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายแล้วเร็ว เซลลี่ ปุ๊บ เสียท่านิดนึงคือให้เขาข้ามเส้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ ประมาทไปหน่อยนะครับ นี่ผมเลิกกดตัวออกมาแล้วนะ คิดว่าไหวอยู่แหละ เอ้ย หรือมันไม่ไหวว่าไม่ตายสักทีนะ อ่ะ ออกไป ห้าตัวรวด อุ้ย มันมีหมดเวลาด้วยทุกคน ชิปหาย แพ้ดิอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันจับเวลานะทุกคน โอ้ย ตาย ล้มเหลวนะ การล้มเหลวอย่างนี้เนี่ย มันไม่จำกัด มัน มันไม่ได้หักดาบเรานะครับ เอาใหม่ อ๋อ มันมีเวลาด้วยเหรอ ไม่รู้เลยนะ คราวนี้เราเอาจริงละ เอาจริงละ เอาจริงแล้วจริงๆ อ่ะ คราวนี้เรากดปล่อยตัว Unlimited นะครับ Unlimited จริงๆนะ ปล่อยไป นี่กดแบบ Unlimited เลยนะ แต่ว่าก็โดนคู่ต่อสู้ผ่านเส้นมาได้นะครับ นี่ปรากฏ Unlimited ไปแล้วเนี่ย ชนะง่ายๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวมาซ่อมทีหลังนะ ซ่อมข้อที่เราไม่ผ่านกัน ได้แปดดาวชมพูมาครับ โอ้โห ล้ำค่ามากๆเลย ด่านที่ สี่สิบเก้า นะครับ มาด่านที่ ห้าสิบ เอาสายไหวพริบลงใช่ไหม สายไหวพริบเนี่ยบอกเลยว่าแข็งนะครับ ตัวเราแข็งมากสำหรับสายไหวพริบนะ ไหวพริบปุ๊บ อืม ล่าสุดแล้วใช่ไหม มีใครบ้าง อ่า โอเค ลูเดียส ได้อยู่ ฮิมาวาริเหรอ อ่ะ เอาลงไปก่อน โคนี่ โยมินะ โยมิอยู่ไหนอะ เจ้าตัวนี้ต้องมานะครับ เจม เจมต้องมา โยมิ <coughs> มืด โยมิต้องมานะครับ โยมิเอามาแทนตัวนี่ละกัน เดี๋ยวเรามาดูความโหดของบอสละกันนะครับ ว่าบอสเนี่ยมันจะโหดมากไหม เรามีตัวทำ damage แค่ตัวเดียวเอง สองตัวอะ บอกตรง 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 เจอบอสแล้วนะครับ เดี๋ยวบอสมันเปลี่ยนเลนแน่นอนนะ กดออกมาก่อน กดออกรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวบอสมันเปลี่ยนเลนชัวร์ มันโดน stun อยู่เนี่ย <laughs> มันโดนเปลี่ยนอันนี้ไปแล้วนะครับ จัดการให้มันตายไปเลย ไม่ให้มันเปลี่ยนเลนนะ ตายไหมเนี่ย มันเปลี่ยนเลนไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ มันไปเปลี่ยนเลนไปเลนกลางนะ มันลดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราตายแล้วสองตัวนะทุกคน หามันไม่เจอนะครับ ตอนนี้ อ๋อ มันอยู่เลนกลาง มันอยู่เลนกลาง มันอยู่เลนบนแล้ว โอ้ เราตายไปแล้วห้าตัวนะครับ ผ่านเอาเงื่อนไขครบยากนะ เอาจริงๆ เพราะศัตรูมันค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่อะสลับเลนเก่งจังมึง อ่ะ มา นี่ดู ถูกเปลี่ยนไอ้นี่ไปแล้วนะครับ น่าจะตายนะ ถูกเปลี่ยนร่างเป็นเจมไปแล้วนะ จัดการไป ตายไป ตายไป ยังไง ไม่ยอมตายนะครับทุกคน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ด่านนี้ก็ถือว่า มันไม่ค่อยโหดหรอก แต่ว่ามันให้ผ่านไอเนี้ยยาก ให้ผ่านเกณฑ์ของมันนะยากนะครับ เนี่ยมันถูกสตันแล้วถูกอะไรแล้วเนี่ยโอเค โดนเจสสิก้าสอยไปนะ ก็สำเร็จไปแล้วนะครับ ด่านสุดท้าย สรุปด่านที่ สี่สิบหก ยากสุด สี่สิบเจ็ด ไม่ยาก สี่สิบแปด ยากขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ถึง สี่สิบหก นะ สี่สิบเก้า ห้าสิบ เนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการที่เราจะเคลียร์เงื่อนไขให้ครบ สาม เงื่อนไขอะ ยากอยู่นะ ยากอยู่นะครับ แต่ว่าคิดว่าพอผ่านวันต่อๆไปเนี่ยเราตั้งใจมาเคลียร์เงื่อนไขจริงๆเนี่ย คิดว่าโอเคนะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรางวัลก่อนเลย รางวัลนะครับ นี่ได้มาตั้งสองตัวเนี่ย ตอนนี้กบแดงของผม กบชมพูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวแล้ว นี่ยังไม่ได้เติมการันตีอีกสองตัวนะ เป็นสิบนะครับ แล้วในเดือนอีกแจกอีกหนึ่งมั้ง เป็นสิบเอ็ดตัว ขาดอีกเก้าตัวอีกไม่ไกลแล้ว จะถึงยี่สิบตัวนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาไต่หอให้ดูนะครับ ถึงความหินโหดเหี้ยมของมันนะ ว่าหอของเราเนี่ยที่ต้องทำทุกเดือนเนี่ย มันยากขนาดไหนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ Super Ranger ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ